สวัสดีครับ สวัสดี เช้าวันเสาร์นะฮะเช้าวันที่ 16 นะครับ วันนี้ครับ FC ทุกท่านครับ วันนี้ก็ขอให้ FC ทุกท่านนะเป็นวันที่ดีแล้วก็ ร่ำรวยร่ำรวยนะฮะกันทุกคนนะครับ เช้านี้นะครับ ก็เป็นเช้าที่สบายสบายวันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ วันนี้ก็ ผมก็ตื่นสายนิดนึง วันนี้ตื่นสายคือวันสบายสบายนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ไม่มีภารกิจที่ไหนครับก็อยู่ ที่บ้านนะวันนี้อยู่บ้านกับครอบครัวนะครับ วันนี้ครับ วันนี้ก็เดี๋ยว ก็จะทำกับข้าวง่ายๆฮะ กินกัน ภายในครอบครัวนะภายในบ้านนี่นะครับไม่ได้ไปไหนครับวันนี้ วันหยุดนะฮะวันนี้ ก็ตื่นสาย ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ วันนี้ครับ ทำกับข้าวกินกันนิดหน่อยนะครับ อาจจะเป็นแกงหรืออะไรนิดหน่อย แล้วก็มีต้ม ขี้เหล็กด้วยนะครับนี่ฮะขี้เหล็กนี่ฮะ ขมๆนะบางคนอาจจะไม่ชอบขม แต่ผมชอบนะฮะขมฮะ กินดีนะครับผักขี้เหล็กนะครับ ครับนี่ต้ม ผักขี้เหล็กไว้แล้วนะฮะนี่ฮะต้มแต่ว่ายังไม่ได้นี่ฮะ นี่ลวกน้ำไว้แล้วต้มน้ำไว้นะฮะขี้เหล็กนะฮะนี่ฮะ นี่ครับ ต้มขี้เหล็กไว้ เดี๋ยวก็จะเอาไปล้างน้ำลวก เอาไว้แกงก็ได้นะฮะนี่แกงผักขี้เหล็กฮะใส่หนังหมูหรือ หนังควายอะไรก็ได้ฮะหนังวัวอย่างเงี้ยฮะ ก็ใช้ได้นะครับนี่ฮะแกงใส่หนังก็อร่อยหรือจะแกงใส่ ปลาร้า ก็แซ่บนะครับพี่น้องครับนี่ครับ นี่ผักขี้เหล็กนะฮะ ต้มซื้อมาต้มกันนะครับ ซื้อมาต้มสดๆเลยนะครับ ทางนี้ก็แม่บ้านก็ทำ นี่ฮะวันนี้ว่าจะแกงอะไรครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แกงเห็ด
แกงเห็ดใส่อะไรครับคุณแม่ โอ
แกงเห็ดใส่
้
ชะอม
อ๋อวันนี้วันเสาร์เนาะสบายสบายเนาะ
วันหยุด
วันหยุดนะฮะ
ไม่รู้จะทำอะไร
ก็เช้าๆเนี่ยฮะวันนี้ก็จะ <laughs> ได้ชิมฝีมืออีกแล้ววันนี้นะครับ ชิม
อาหารประจำบ้านเรา
อันนี้อาหารประจำบ้านเนี่ย ก็ประมาณ นี่ประมาณเกือบ ครึ่งเดือนแล้วเนี่ยไม่ได้กินเนี่ยนี่วันนี้ก็เลยต้อง มากินเมนูแกงเห็ดใส่ผักชะอม
มีเห็ด
นี่ฮะเหมือนเดิมนะฮะนี่ก็คือคนทำ <laughs> วันนี้คนทำก็อยู่นี่นะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวติดตามรับชมได้นะครับว่าหน้าตาจะออกมาเป็นอย่างไร เช้านี้ก็นี่ครับหุงข้าวไว้นะกินกับข้าวสวยนะฮะวันนี้ครับหุงข้าวหม้อหนึ่ง นี่ก็ แม่บ้านก็นี่ครับทำแบบบ้านๆนะครับไม่ได้มีอะไรนะครับก็ถ่ายทำแบบบ้านๆนะครับ วันนี้ เป็นวันที่16นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะฮะ วันนี้นะครับ วันนี้เป็นวันที่16กันยายน2566นะครับ วันนี้ก็ FC หลายท่านนะครับ ก็ขอให้โชคดีแล้วก็ ร่ำรวยมีเงินมีทองกันทุกคนนะครับวันนี้นะฮะเดี๋ยวตอนเย็น4 โมงวันนี้เราก็จะมาลุ้นกันว่าใคร จะได้โชคได้ลาภอย่าลืมไปดู คลิปและช็อต ของผมนะครับที่ผมลงไว้นะครับ บอกได้เลยครับว่า งวด 2-3 งวดที่ผ่านมานี้มี FC หลายท่านนะครับเขาทักแชทมาหลังบ้านเพราะว่า เขาขอบคุณผมนะครับที่ผมได้ลงไปไม่ใช่ว่าผมลงไปแล้ว ผมจะให้แม่นตลอดหรืออะไรตลอดนะครับแล้วแต่โชคและวาสนาของแต่ละบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการ รับชมนะครับก็คือไม่ใช่ว่าผมต้องเป็นเจ้าพ่อใบ้หวยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับแล้วแต่โชคแต่ลาภนะครับแต่ว่าให้ไปดู ช็อตและคลิปที่ผมลงไว้นะครับมีแน่นอนฮะตัวเด็ดนะครับ อย่าลืมนะครับ FC ทุกท่านนะครับเผื่อมีโชค ร่วมกันนะครับ ก็ใครได้โชคได้ลาภก็ ทักแชทหรืออะไรหลังไมค์มาคุยกันได้นะครับผมก็จะยินดีด้วยเป็นอย่างยิ่งนะครับ ครับผมครับ FC ครับนี่ก็ ผมซื้อ ไม่เยอะนะครับแต่ผมจะซื้อ หวยออนไลน์อะไรประมาณนี้นะ นี่ผมก็เช้านี้ออกไปที่ปากซอยก็ นี่ครับได้มา2ใบแล้วแต่โชค นะครับ FC นะครับนี่ครับแต่ว่า <laughs> ตัวนี้ก็ นี่ครับผมมาจะซื้อเหมือนกันฮะแล้วแต่โชคนะครับโชคลาภของ FC นะครับ ครับเช้านี้ก็ไม่ได้ไปไหนก็อยู่ภายในบ้านอะไรประมาณนี้นะครับนี่ครับเช้านี้ก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษก็ทำกับข้าววันนี้ลูกสาวมาแล้วสวัสดีค่ะลูก
สวัสดีค่ะ
นี่ลูกสาววันนี้วันเสาร์
ใช่ค่ะวันนี้วันเสาร์
ตื่ นสาย ตื่นสายแล้วตื่นสายก็เนี่ยอยู่บ้านกับคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ได้ไปไหน
ไม่ได้ไปไหนเลย
ครับลูกสาว ครับก็สำหรับเช้านี้ก็นี่นะครับก็นี่แหละครับ ก็อยู่บ้านกับครอบครัวไปก็ทำกับข้าวทานกันนะครับ นี่ครับผักก็เด็ด เรียบร้อย ก็ รอแกงนี่ครับผักเช้านี้ ก็มีนี่ฮะ มีชะอมแล้วมีอะไรด้วยนะมีเห็ดแล้วก็
แมงลัก
ใบแมงลักนะครับนี่อร่อยนะครับใส่ใบแมงลักด้วย เป็นสมุนไพรด้วยอะไรด้วยเงี้ยทานผมก็ทานอย่างเงี้ยเนาะอายุเยอะแล้วก็ต้องทานแบบนี้แหละครับ FC ทุกท่านครับ วันหยุดนะครับไม่รู้จะทำอะไรก็ ทำอะไรง่ายๆทานภายในครอบครัวนะฮะอาหารแบบบ้านๆของ บ้านเรานะครับก็ทานกันแบบนี้แหละครับ ก็ โขลกน้ำพริกนี่น้ำพริกใส่แกง นี่ครับ โขลกน้ำพริกนี่ครับเดี๋ยวก็จะแกงแล้วนี่ครับ อันนี้ก็นี่ครับ ตั้งไฟแล้วตอนนี้ตั้งไฟรอหม้อเดือดก็จะเอา นี่นะฮะพริกลงแล้วนะครับผม ครับ
รอเดือด
อันนี้ก็จะเอาผักลงแล้วนี่เอาอันนี้ลงก่อนเอาเห็ดลงก่อนเพราะว่าเห็ด
เห็ดก่อนค่ะ เห็ดสุกช้า
จะสุกช้ากว่านี่นะฮะ
เห็ดลงก่อน
มีหน่อไม้ด้วยใช่ไหมเนี่ยหน่อไม้
ใช่ใช่มีหน่อไม้ด้วยนิดนึงหน่อไม้ต้มแล้ว
หน่อไม้ต้มแล้วนะฮะนี่ฮะ
ใช่
โอเค
เห็ดลงก่อนแล้วก็ปิดฝา
นี่ครับก็เดี๋ยวก็เห็ดลงแล้วก็
รอสุก
รอสุกแป๊บหนึ่งก็เอาผักลงก็
แป๊บนึงค่อยผักลงเสร็จแล้ว
เรียบร้อยนะครับนี่เอาลงแล้วครับ ครับนี่ก็เพิ่มความแซ่บความนัวนะครับสำหรับวันนี้นะครับนี่ครับ
นี่ค่ะ
เริ่มเลยเด้อความแซ่บความนัวนี่เราก็ใส่ไปนี่แซ่บนะครับอันนี้คือกับข้าวเช้านี้เด้อพี่น้องเด้อ คนเห็ดอยู่นี่นะฮะ
แซ่บหลายแซ่บหลาย
แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ ครับนี่ก็สำหรับเช้านี้ก็ ง่ายๆนะครับก็เป็นการทำกับข้าวที่ง่ายๆอ่ะผมกับแม่บ้านของผมนะเป็นวันหยุดพักผ่อนนะครับวันนี้เป็นวันหวยรัฐบาลไทยออกนะครับอย่าลืมไปติดตาม คลิปและช็อตของผมนะครับ หวังว่าทุกท่านคงจะโชคดีกันทั่วหน้านะครับใครที่เข้ามาติดตามรับชมวันนี้นะครับวันนี้ช่องเขมชาติ ชาแนลเป็นช่องเล็กๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับ เพื่อให้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีมีชัยมีเงินใช้กันเยอะๆนะฮะถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคนนะครับวันนี้ เขมชาติ Channel ไปก่อนครับสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะบ๊ายบาย
บ